อยู่ไหนมาล่ะ อยู่หม่องไหนล่ะคะ จะรอดปะวะถุงน่องอันเดียว ทำไมอ่ะ
วิงเวียนจะอ้วกปวดหัว
ที่จะขึ้นนะครับจะมีการใส่โซ่ที่ล้อ ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ เหมือนขึ้นภูทับเบิก แล้ว นั่ง10 ล้อขึ้นแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา <laughs> เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเจะยุ้ยถ่ายเลยเจะยุ้ยถ่ายเขาเลย ดูวิวครับ บอลหยก
นี่สวยไหม สวยมาก ขึ้นรถนะคะ ดูสิคะบรรยากาศสวยมาก
ตอนนี้อุณหภูมิ ลบอะไร-3ครับ เมื่อคืน-11
ใช่-10แล้วเหรอ
เมื่อคืน-11
-14นะเมื่อคืน
ฮัลโหล
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวคืออันนี้ ตรงนี้ชื่อทะเลสาบเพชรภูเขา
赛出风格，赛出水平，在冰雪上展现风采，中国家。
พ่อเอาหมวกหัวไว้เดี๋ยวป่วย
ได้แดดก็ยังชั่วเลยครับ วิวสวยมาก หนาวจนมือแข็งมาเลย
รวมกลุ่มตรงนี้รวมกลุ่มตรงนี้มีใครจะเข้าห้องน้ำตัดสินใจเร็วๆเข้าเลยเข้า
สนุกไหมครับ
สนุกไหมบอกลงนี่
สนุกมาก
ให้มาอีกมาไหมครับ
เจนี่สนุกไหม
สนุกไหมพอด ไม่สนุกเลย
มาอีกไหม
ช่วงเชงช่วง ถ่ายวิดีโอรวมทีเดียว วันนี้มีเปียบครับมีเปียบครับ เถอะได้เถอะ จิงเต่าเบียร์เยอรมัน ผลิตที่นี่แต่มาตร
เขียวเนี่ยอันเขียว
这个是辣的嘞，这个是辣的，
ถุงเขียว ถุงแดงถุงเขียวชิงถุงเขียว
อันนี้คือ
ข้าวแล้วหมู
อาหารขึ้นชื่อของร้านนี้ใช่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 
เดี๋ยวนะด้วยโต๊ะเรายังไง
แหนมเนืองแหนมเนือง
หยิบแล้วก็
แล้วเดี๋ยวพี่ทศต้องกินกับหมูนั่นด้วยนะ หมูอ่ะ
ลองใส่หมูลงไป
เดอิน ชื่อเหมือนเมืองไทยเลย
พวกเห็นแต่อันนั้น
มาที่เมืองโบราณนะครับ มันอยู่ข้างกับไอ้แพนด้าเซลฟี่เลย เพิ่งจะเห็นเป็น เอาขวาครับเอาขวาครับไม่เอาสะพานเอาอย่างอื่นด้วย
เรามีเวลาเหลือเฟือ
Welcome to China.
หัวเป็นห่วง นะเป็นใหญ่ เอาแค่นี้ไงก็เดี๋ยว
เพลงไงเนี่ย
ทีละคนอ้ามอ้ามระวังไม้แหลมคนกระแทง15 หยวน ประมาณ40 กว่าบาท เป็นตลาดเมืองเก่านะครับ โอ้ของกิน นี่ อย่าเอานิ้วจิ้มนะ หมดแรงแล้วเหรอ อะไรเนี่ย โดจังยาน มีเครื่อง
นกไหมนก
ทำไมต้องถาม ไปนั่งริมน้ำเลยเอาบรรยากาศ เดี๋ยวขอถ่ายตอนเขาทำ ปลามันแน่นแล้ว
ไม่ใช่ เจียวเอ有
เรียนถ่ายรูป
没有นะ
ไม่有
ก็ไม่รู้กินได้หมด นั่งรอกินหอยนางรมตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปียบเปียบ แล้วเดี๋ยวจะไปเดินตรงสะพานที่มีไฟ ประดับซ้ายขวา เขาบอกว่าไม่ต้องรีบเพราะไฟเปิดทั้งคืน ก็เลยหาอะไรกินก่อนมึงย่างไข่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่อยู่ไฟ
เย็นพี่ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมา
แล้วเปียบชนชน
ชนก่อนชน
กินไปสามรอบรอบสองอันสามนาน
หอมมาก ใส่ต้นหอมแล้วน้ำปลา ตอนนี้เวลา 7:57 นะครับ กำลังจะ 8 โมงแล้วแต่ดู วิวที่นี่ครับ นี่เราก็มาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ เป็นเหมือน แต่ละหลังเป็นปิ้งย่าง เป็นโต๊ะข้างใน เป็นชุดชุดชุดเล็กชุดใหญ่ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นเตา เป็นห้องกระจก มีฮีตเตอร์ มีแอร์
ถ่ายวิดีโอมาทางนี้หน่อย ฮายสวัสดีเพื่อนๆ โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวยมาก ดูสิคะเตาปิ้งย่าง นี่ทุกคนมาดูเลยค่ะ อาจจะมืดไปหน่อย สวยไหมคะ โอ้ เพื่อนๆ
ดูวิว ที่ไหนวะเนี่ย มันเป็นถนนที่ผ่ากลางภูเขานะครับ อันนี้ที่พักเรา ชื่ออะไรอ่านไม่ออก เมื่อคืนมาถึงเกือบประมาณ4 ทุ่ม ก็เลยไม่ได้บรรยากาศแคมปิ้งไม่ได้อะไรเลย ที่เมื่อคืนมาช้าเพราะว่าเมื่อวานฝนตกหิมะแรกของปี แล้วก็ทำให้ เราที่ไปขึ้นเขาน่ะการจราจรทำได้ช้ามากๆ เพราะว่าถนนลื่น รถก็ต้องเสียเวลาไปผูกโซ่ที่ล้ออีก ไปเดี๋ยวพาไปดูวิวครับ เมื่อวานเป็นไงบ้างทุกคน
เมื่อวาน
สุดยอดไปเลยค่ะ
ร้านเรียบ
เมื่อวานใครตายมั่ง
ไม่มีลูกป้ายเลยอ่ะ โอ้โห ตายคู่
ตายสนิท
ได้ไปสามลูกติ๊กติ๊กติ๊กลงเลย
ลงเลย
พี่ใหม่คะพี่ปานะคะเป็นคนเหลือก
ดูไหมวะ
เบียร์ไม่ไหว เบียร์บอกกลับ
พี่ก็ไม่ไหวพี่นั่งพักอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็มองเห็นพี่เปิ้ลแล้วก็แบบฮัลโหลเพื่อนลงมาแล้ว
ไอ้เปิดแล้วไอ้เปิด
พี่นะถ้าพี่ตื่นทีหลังนะทุกคนจะเห็นพี่หมดเลย ฮัลโหลลงมาแล้วเร็ว ไวๆเพื่อนสาว อย่าเป็นเจ้าสาวที่กลัวฝนนะคะเร็วๆลงมา พร้อมดูแลค่ะ พร้อมดูแลลงมาค่ะ
财神来，福满宅，财源般金月开怀，心欢畅，笑颜开，富贵。
เอาเร็ว
ทำอะไรกันน่ะ
ก็เตาปิ้งย่างไง
แล้วไหนไฟอ่ะไหนไฟ
ไม่มี
อ๋อไฟในมโนภาพ อ๋อ
โอ้โห สุดยอด
อ่ะไปต่อลูกไป
ไปกินข้าวเร็ว มาหนู ไม่ มันหนาวเทน
ไม่ได้ใส่ถุงมือ ไป
เทนเทนมานี่มาเทนหาป้าเร็ว รองเท้าเทน
ระวังของไว้ที่นี่นะครับอันนี้ชุดรับแขก ต้นไม้สวยมาก ที่ป้ายเขาคงเขียนว่าหยิบไปได้เลย ใช่ไหม ป้ายเนี่ยเขาคงเขียนว่าหยิบไปได้เลย <laughs> ไป ห้องน้ำอยู่นี่นะครับ แดงสองห้องมีคนเข้า นี้ก็จะเดินไปที่ส่วนของ โรงอาหาร มื้อเช้า จะเป็นบุฟเฟ่ต์
อยากกินแบบนี้บ้างอ่ะ เจเน่ แทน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 
วันนี้เจเน่สดใสมาก
แทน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 
อื้อหือ นางแบบอะฮะ
จะไปรวม
เดินขึ้นไปเลยฮะ
21 24สีแดง22 22โอ้ 23 24 26 27 28แค่นั้นเลยไข่สองโอ้พระหลานสองมาแล้วครบเลยโอเคเชิญเลยแล้วครับ
เดินตามช่องเดินนะครับ เพื่อไปขึ้นรถ โอ้ยหนาว รถที่จะขึ้นนะครับ จะมีการใส่โซ่ที่ล้อ ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ เหมือนขึ้นภูทับเบิก แล้วนั่ง10 ล้อขึ้นแล้วก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา <laughs> เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา นั่งท้ายมีหน้าต่างเปิดนะครับ ถ้านั่งตรงนู้นไม่มีหน้าต่างเปิด จะยุ้ยถ่ายเลย จะยุ้ยถ่ายเขาเลย
财富之路畅心扉，金银珠宝对成对，幸福生活怎迷醉？鞭炮阵转响声脆，喜气洋洋满周围，相信神一把财神追，好运连连紧相随。
ทะเลสาบมังกรหยก
นี่สวยไหม สวยมาก เหมือนมาคนเดียวอ่ะ
เรียบร้อย
แค่นี้เหรอ
สีชมพูใช่ไหมแม่ มันจะมีแต่สีฟ้ากับสี
ไม่พี่ยุ้ยมาเดี๋ยวพี่ยุ้ยบอก
มันจะมีแต่สี
แต่ว่านี่คือประหยัดเวลา มีครับมีครับแต่บางคนก็ชอบเดินนะ
ยังมีห้องน้ำให้เข้าอีกไหมคะ
แอร์ไม่ถูกฉี่
มีถ้าปวดมากเข้าตอนนี้ถ้าไม่ปวดไม่จะเข้าข้างบน
ไม่โทรศัพท์ใหม่หน้าขาวดีกว่า
เขาปวดมากปวดมากข้างหน้า
โทรศัพท์เดิม
เข้าเลยห้องสี่เหลี่ยม
ยังไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์
เร็วๆไปห้องน้ำแล้ว
ใครไม่ปวดก็เดี๋ยวก็จะไปข้างบนข้างบนได้
เฮ้ยหิมะตก
ว่าจะเข้าที่นี่ทุกคนเลยจบเลย
โคนต้นไม้
ไปฉี่ป่ะ
ห้องน้ำก่อนห้องน้ำมีใครจะเข้าห้องน้ำเข้าเลย
รอคิวขึ้นรถนะคะ ดูสิคะบรรยากาศสวยมาก
ที่หนูง่วงนะ เราเคยเห็นคลิปหนึ่งอ่ะ ของพี่อู๋อ่ะเขา พี่อู๋กับพี่บอสเขาทำ ตอนที่น้องกับเจนี่อ่ะ
ไม่มีถุงมือแย่
ที่มันตาลาย
ตาย หนาว พี่ได้อยู่
นี่ใส่แบบเตา ก็ติด-11อ่ะ
น้ำไปอยู่ข้างหลังไป
มึงก็คอยดูแล
หนูจัดการได้
น้ำไปอยู่ข้างหลังเลยลูก
น้ำปิดท้าย
ถ่ายรูปรถกอล์ฟอยู่ที่เด็ด
ตอนนี้อุณหภูมิ ลบอะไร-3ครับ เมื่อคืน-11
ใช่-10แล้วเหรอ
เมื่อคืน-11
-14นะเมื่อคืน
ฮัลโหล
เช็คว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ แตะแผ่นร้อน
เดี๋ยวเราไปนั่งรถกอล์ฟ เขา เป็นโฟวินเหรอไม่พันโซ่เลย
โอ้พี่เอ๋ เอาไปไว้โครงการไหมคะเวลาลูกค้าเยอะ
เยอะไป
แถวละสาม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 
สองคันคู่กัน หนาวสถาน
หนาวมากค่ะ หนาวกว่าเมื่อวานอีก
หนาวไหมเจนี่
หนาวค่ะ
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวคืออันนี้ ตรงนี้ชื่อทะเลสาบเพชรภูเขา แล้วก็ตรงทะเลสาบข้างบนเป็นน้ำแข็งแล้วเขาเล่นอะไรสเกตบอร์ดที่ข้างบนได้แล้วตรงนี้จริงๆแล้วเป็นน้ำตกก็กลายเป็นน้ำแข็งแล้ว แล้วก็ถ่ายรูปแล้ว
เดินยกเท้าหน่อย
我们紧抓后深入实施冰雪运动满载西坡东进战略，持续加强
ป้า
冰雪场地设施建设，广泛开展。赛出风格，赛出水平，在冰雪上展现风采，生活家。
แล้วไหนแอนทีมอ่ะ พี่จูอยู่นี่ นี่ไงทีม แอนอยู่นี่ เล่น ไปเดินฝั่งนู้นย้อนไป แอนทีม
หนูหนูอย่าเหยียบเลนนะลูก
พ่อเอาหมวกคลุมหัวไว้เดี๋ยวป่วย
โอ้ยหนาว นี่มีงานอะไรกันก็ไม่รู้ ช่วงเบงช่วงเบง เดี๋ยวต้องแวะไปดู โอ้ได้แดดก็ยังชั่วเลยครับ วิวสวยมาก หนาวจนมือแข็งมาเลย
รวมกลุ่มตรงนี้รวมกลุ่มตรงนี้มีใครจะเข้าห้องน้ำตัดสินใจเร็วๆเข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวเราจะนั่ง
มีใครจะเข้าห้องน้ำตัดสินใจเร็วๆเข้าเลย
รถลงไปรวมข้างล่าง แล้วเดี๋ยวจะเข้าเมืองต่อ เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวก่อน แล้วเย็นก็ไปเดินที่ตลาดอีกทีหนึ่ง อุ้ยหนาวเว้ย
มีใครจะเข้าห้องน้ำตัดสินใจเร็วๆเข้าเลยเข้าเลย
สนุกไหมครับ
อ๋อสนุกไหมบอกลุงดิ
สนุกมาก
<laughs>
ให้มาอีกมาไหมครับ
เอ้บอกลุงเจนี่สนุกไหม
สนุกไหมพอด
สนุก
ไม่หนุกเลย
ไปอีกไหม
ไม่มา
<laughs>
ลูกบอสลูกบอสเก็บสีเหลืองๆเดี๋ยวเราไปเล่นที่บางแสนเดี๋ยวฟัง ให้พ่อเก็บเลยเดี๋ยวเอ็มพาไปเล่นที่บางแสน เดี๋ยวแม่มาเก็บลูกบอล เก็บ
เราก็เดินมาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปขึ้นรถต่อ นะครับ อีกเที่ยวหนึ่ง แล้วก็ถึงจะไปขึ้นรถเราอีกทอดหนึ่ง หลายทอดเลย ใส่โซ่ใส่โซ่ ใส่โซ่หุ้มไง
อยากกินเบียร์แล้วอ่ะ
เฮ้ยนี่ฉันซื้ออู่แล้วอู่มาอู่มา
โอ้
นี่เราประจำ
อ๋อ
ถิ่น
ผมเห็นแล้วแต่ผมไม่รู้มันคืออะไรที่มันตั้งอยู่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปเนี่ยเอาแก้วมันมาด้วยนะ บอกมึงเอาแก้วไว้กู
<laughs>
อ้าวเอ็กโซติกอะค่ะดูป้ายหน้ารถ
ไปเดินทางต่อไปหาข้าวกิน แวะกินข้าวมื้อกลางวันนะครับ
แล้วตรงของเราอะเป็นร้านขาย
ฮะ อืม
ไปทำที่บ้านนั่งพี่
ตรงไหน เอาตรงไหนของบ้านพี่
ไปถึงว่ามีคนนั่งกันหมดแล้ว
ช่วงเชงช่วงเชงอ่ะปลายนี่อีกแล้ว
แล้ว
ถ่ายรูปอาหารก่อนถ่ายรูปอาหารสวยๆหน่อย
ถ่ายวิดีโอรวมทีเดียว วันนี้มีเปี๊ยบครับมีเปี๊ยบครับ
เปี๊ยบเปี๊ยบแล้วมา เปี๊ยบ
เถอะดิเถอะ
เปี๊ยบ
อืม
คนละครึ่งถ้วย
โอ้ นี่นะครับเบียร์ชิงเต่าเบียร์เยอรมัน ผลิตที่นี่แต่มาตรฐานเยอรมัน มีห้องน้ำนะครับเรามา สำรวจห้องน้ำชาย
มีกระต่ายกี่ตัว
ห้องน้ำชายฉี่ใส่อ่างนะครับ อันนี้ส้วมยองยอง ยองยองสองห้อง
ยองยองเหลา
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะอุ้ยตกใจเฮ้ยน่าจะฝั่งนี้ว่ะ
ทั้งไหน
แต่เนี่ยน่า จะผู้ชายยืนฉี่ <coughs> ดูเพื่อนสาวเธอมาแล้ว อันนี้น่าจะยืนฉี่กันแบบนี้ โอ้โห
เอาแล้วสรุปว่าเข้าแล้วมันไหลไปอย่างนี้เลยเหรอเจ๊
ใช่
ไหลออกมาให้เราเห็นอย่างนี้เลยเนี่ยนะ
ใช่แล้วเป็นก้องๆเลย
จริงเนี่ยป้า
กิ้วก้าวอะไรกันเหรอ โอ้ เนื้อจับรีพี่เอ๋ซื้อมายังอยู่ในกระเป๋าผมมะเนี่ย
ก็รู้ว่าพี่ซื้อแล้วไง
เออ
ไหมอยากรู้
ผมเหมือนกันแหละถุงเดียวกันเลย
เนี่ยเขียวเนี่ยอันเขียว
这个是哪的嘞？
ถุงนี้
这个是哪的？
ถุงเขียวถุงแดงถุงเขียวชิมถุงเขียว
ตอนนี้เหรอ
ใช่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เป็นยังไงเนี่ยยัง
พี่เอาเป๋าลงไปทำไมเนี่ย
ตบให้ไหม ตบให้
เราเอาหัวมาเสียบ เอาหัวมาเสียบตรงนี้มีจุดอันนึงอันนี้เสียบเข้าไป มันมีเรียบๆก็อันนี้เสียบ
เฮ้ยนี่กินสองชิ้นเหรอ
กินเลยกินชิ้นหนึ่งเขา ก็จะหยิบอย่างนี้ชิ้นหนึ่ง
มีไม้แค่ฟันมาให้อันนึงด้วย
สีขาวสีขาวไว้ในตะเกียบกลางเลยวางไปเลยก็ได้
กินเลยนะ
กินเลยกินได้เลยสิครับอันนี้อร่อย
นี่จิ้มน้ำจิ้มเนี่ย
ไม่ต้องจิ้ม
แล้วไง
แล้วก็อันนี้คีบได้เลยไอเนี้ยคีบอาหาร ระวาง
นี่เหรอที่คุยเมื่อคืนปลาต้มมะกัดดอง
ใช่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 มัน
อันนี้เป็ด
ไม่มีแล้วมีแต่แจ่ว
เป็ดจากข้าวมันเหมือนข้าวตอกแห้งๆบ้านเราแล้วก็แปะบนเนื้อเป็ด กุ้งน่ากินนะ โอ้โหกุ้งก็มา
เฮ้ยขาหมูอร่อยมาก
เดี๋ยวนะด้วยโต๊ะเรายังไง
แหนมเนืองแหนมเนือง
หยิบแล้วก็วางแหนมเนือง
ขาหมูมันโหยใส่เข้าไปในเนี่ย
โอ๊ยไข่ของรถเด็กคุณรถเหลือหมูของรถใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวพี่ทศต้องกินกับหมูนั่นด้วยนะ ขาหมูอ่ะ
ลองใส่หมูลงไป
เนี่ยพี่ก็จับอันนั้นด้วยนะหมูที่พี่